อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนาวแน่ เตรียมตอกสังกะสีให้แน่น ระวังป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เสาไฟฟ้า ลมหนาวแรงมากเริ่มพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน อุตุฉบับที่สอง รายชื่อจังหวัดที่จะมีผลกระทบมีดังนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก จากประกาศล่าสุดของกรมอุตุที่เผยรายชื่อจังหวัดออกมาแล้วนะครับ รวมถึงในด้านของการเตรียมการป้องกัน ในด้านของลมหนาวที่จะกระโชกแรงลงมา รวมถึงพื้นที่ฟ้าฝนภาคใต้ที่จะเพิ่มมากขึ้น จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับในช่วงนี้ในแต่ละพื้นที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ฝนลดลงแล้วตามที่แอดมินคาดการเอาไว้ไหม หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฝนตกฟ้าคะนองแต่มีฝนเล็กน้อย ฝนลดลงมาก หรือพื้นที่ไหนบริเวณภาคใต้ที่มีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงนี้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับซึ่งในวันนี้บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเองนะครับในช่วงนี้ สอง วันแล้วที่ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา และในช่วงเช้าอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะครับ จากที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิก็ลดลงแล้วนะครับ ช่วงเช้าของวันนี้ ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ บริเวณพื้นที่อำเภอกันทรารมศรีสะเกษพื้นที่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้างในช่วงเช้าของวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับและหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ และยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นบ้างในวันพรุ่งนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากแนวปะทะอากาศ จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ จากในด้านของมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็จะเกิดแนวปะทะอากาศพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับ ขอให้ระวังและรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ในช่วงแรก ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลอาจจะเกิดแนวปะทะอากาศได้นะครับ และหลังจากนั้น ก็จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มจากเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนและฝั่งตะวันออก ตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ที่ด้านของลมกระโชกแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ และมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออกบริเวณลพบุรีสระบุรีนะครับหลังจากนั้นก็จะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งลมกระโชกแรงนะครับก็จะมีต่อเนื่องจนถึงในช่วงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับแต่อากาศหนาวเย็นระลอกนี้ก็จะมีต่อเนื่องเลยนะครับจนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนหลังจากนั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นจะเริ่มถอยนะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมวลอากาศเย็นระลอกใหม่มาอีกแล้วนะครับจะทำให้อุณหภูมิเริ่มลดลงอีกเตรียมรับมือกันจุกๆเลยนะครับมวลอากาศเย็นที่แผ่เสริมลงมาปกคลุมสามระลอกติดเลยนะครับจะมีการแผ่เสริมแผ่ถี่แผ่ต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้เตรียมการและระวังในด้านของลมหนาวที่จะกระโชกแรงนะครับนอกจากลมหนาวที่จะกระโชกแรงแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ จากที่แอดมินได้แจ้งเตือนในทุกวันนะครับขนาดลมกระโชกแรงระลอกแรก สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์ในด้านของเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับ ในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามาก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฟืนไฟในช่วงนี้นะครับ ซึ่งล่าสุด สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดไฟไหม้บริเวณพื้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม บ้านดอนติ้วหมู่ที่ ห้า ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากในด้านของลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดความเสียหายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากองค์การบริหารส่วนตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากในด้านของเพลิงไหม้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ยังมีเหตุระทึกได้เกิดแผ่นดินไหว ขนาด หกจุดหนึ่ง ความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณทะเล มหาสมุทรอินเดียทางตอนใต้ ห่างจากประเทศไทยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เบื้องต้นไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และ ที เอ็น เอ็น Earth นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของมรสุมที่ถล่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ ก็ทำให้เกิดคลื่นลมแรงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายที่จะเกิดขึ้น จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม ทำให้มีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ในด้านของนายวันชัย ปริญญาสิริ นายกเทศบาลนครสงขลา ได้ตระหนักในความปลอดภัยของประชาชน ที่มาพักผ่อนบริเวณพื้นที่ชายหาดสมิลา และชลาทัศน์ ซึ่งมีคลื่นในอ่าวไทยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร หวั่นจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว ที่จะลงไปเล่นน้ำ ในด้านของเทศบาลนครสงขลา ได้มีการปักธงแดงตลอดแนว แจ้งเตือนห้ามประชาชนลงเล่นน้ำเป็นอันขาดนะครับ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ ชุดไลก๊าซ พร้อมอุปกรณ์และรถพยาบาลให้พร้อมในการให้ความช่วยเหลือหากเกิดอันตราย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์นะครับ นอกจากนั้นแล้วในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สอง ในด้านของการประกาศรายชื่อจังหวัด ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ กรมอุตุออกประกาศ เรื่องอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย เป็นฉบับที่สอง กระทบ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมวลอากาศเย็นที่แผ่เสริมลงมาปกคลุมในระลอกนี้ จะมีกำลังแรงนะครับ ทำให้ประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่จากแนวปะทะอากาศในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง และจะมีอากาศเย็น ถึงหนาว กับจะมีลมกระโชกแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศา ส่วนภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศา ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา และขอให้ระวังในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ส่วนภาคใต้บริเวณที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วน สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังนะครับ ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปมิ่งจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยะลา ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร และนราธิวาส หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หนึ่งนาฬิกา นครศรีธรรมราช สองจุดหนึ่ง หาดใหญ่ สามจุดหนึ่ง ปัตตานี สี่จุดหนึ่ง และนราธิวาส สองจุดห้า สองนาฬิกา นครศรีธรรมราช เจ็ด หาดใหญ่ หนึ่งจุดหก ยะลา สองจุดเก้า และนราธิวาส ห้า ต่อไปมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สอง องพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากเน้นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ